ล็กนะกับบรรยากาศแฟนคลับนะที่
จะเป็นน้ำยำเล็กๆอะค่ะ
ผู้คนมาให้กำลังใจเหมือนเดิมนะฮะเนี่ย กับเจ๊เบียร์คนละยำนะ
วันนี้ทำไมเจ๊เบียร์ถึงไม่แต่งหน้าคะเจ๊เบียร์ยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะเอางี้ดีกว่านะ
ยังไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่เช้านะฮะตอนนี้
เอาตรงๆที่ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเพราะว่า
ตอนนี้ยังเน่าอยู่เลยโอ้ไม่ใช่ครับ
แป๊บหนึ่ง
บริษัทต้นสนให้มาถ่ายรูป
<laughs> อ๋อ
มาทั้งเน่าๆนั่นแหละ
แป๊บหนึ่งนะ
ต้นสนยำวุ้นเส้นนะนะที่แกใส่นะ
พี่เขาใช้แอป
เจเบียร์ ไอ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะแมงดาสองตัวนะ แมงดาสอง
ครับผม นี่แบบไม่ได้แคะหมดนะเพื่อมันดูให้มันความสวยงามเวลาเราเทด้วยอรรถรสในการทานยำพวกนี้คือต้องแคะแงะเกานะ
โอ้วันนี้มีแมงดาตัวแมงดาไข่นะ แค่แง่เก่า
เกานี่คือมันคัน
ไม่อยากรังแคละเจ๊อันนั้นนะ <laughs> แค่แง่เก่า
ไม่ตอบอีกใครกัน
แม่ค้า
เออ
คันทุกคืนแหละ
ต้องใช้โทน้ำด้วยไหม
แม่
<laughs> อะไรครับเนี่ย หอยจากกันยุง
โอ้ยทำไมแม่ดีกับกูจังวะ ยวก
ไม่ได้ไม่ใช่เสแสร้งสร้างภาพ <laughs> โอ้ก็จะให้เป็นตัวแล้วแยกน้ำยำต่างหาก
ใช่เอาดำไปด้วยคือเอาไอเนี้ยไปไม่ได้ให้รู้ว่ามีแมงดานะเพื่อให้เอายำใส่ตัวแมงดานะคะ
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่เพื่อให้รู้ว่าอ๋อนี่คือแมงดาไม่ใช่นะยำ
ก็คือเอาเอาน้ำยำใส่ในตัวมัน ไม่ใช่เอาไปกินได้แทะได้
กินได้กินได้แท้ได้ค่ะ
ขาเขือแทะได้หมดนะมีเนื้อ
กินไม่ได้คือเปลือกนะคะ
เปลือกก็สตาฟอนุรักษ์ไว้
เอาแขวนมาทำไม
<laughs> เสียดาย
ถุงมันเล็กกับตัวมันใหญ่วะตัวมันก็แค่นี้แหละเท่ากันเลย อืม นี่นี่นี่ อ่ะไปละหนึ่ง สองนะ มันเลอนะมันเลอนะมันฉ่ำมุงอย่า
อืม
คะอันนี้สั่ง เอ่อม้ากั้งกุ้งค่ะแต่เจ๊ให้มาอย่างนี้เลยแล้วก็เหลือแค่นี้ค่ะ บังเอิญว่าลมมันแรงมันก็เลยพัดปลิวไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนที่กินแค่นิดเดียวเองจริงไม่ได้กินเยอะจริง
ขอหวยหน่อยดิ
เชื่อสิ ดูเหงื่อออก อ่ะครบแล้วเจ๊คิดตังค์เลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะเอาของให้ มะม่วงได้โพดอย่างรวมอย่างอะไรได้ครบอย่างขาดอะไรคะ
ขาดน้ำยำค่ะขาดน้ำย
ขาดน้ำยำหนึ่งถุงนะครับ ต่อไปบ้านนี้นะ บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
ครบหรือยังคะบ้านนี้อ่ะครบแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวนะไม่นานไม่นานเจ๊
รวมทะเลโพดม่วงไม่ละ
รวมทะเลโพดม่วงไม่ละ
ครับผม
โอเค ป๋ามานี่ป๋าป๋า
อ่าน้องมนน้องมนโลกพี่เบียร์ขอพริกปั่นหน่อยแล้ว
ขอพริกปั่นด้วยครับ
อ่าใช่ มีอะไรก็แล้วก็บวกบวกบวกอีกเจ๊จะได้ โอเคโอเค มีอะไรบ้าง
ม้ากั้งหนึ่ง
เท่าไหร่คะเจ๊
มากั้งร้อยหกครับ
แม่ถามอยู่ไหน
ร้อยหกสิบ
แมงดาสองตัว
แมงดาสองตัวมันตัวละมันร้อยห้าสิบอะร้อยสิบสองสามร้อย
สาม
เป็นสาม
แล้วก็
ร้อย
ร้อยค่ะบวกสามร้อยนะคะ แล้วก็
แคงหนึ่ง
แกงหนึ่งแปดครับผม
แพง แปดสิบค่ะ
แล้วก็ม้าหนึ่ง
หนึ่งร้อยครับ
ม้า ม้าร้อยหนึ่ง
อันนี้เป็น อ่ะฮะไม่ได้คิด
แล้วก็ครบแล้ว ยังยังมีสามสี่สั่งแล้วใช่ไหมคะ
สามสี่สามสี่
น่า
แต่มีห้าเมนูอ่ะ
ไม่มันเป็นอันนี้
ครับไม่คือน้ำไม่ได้ครับ ครับ
ของหนูเท่าไหร่คะ
อ๋ออันนี้
อ๋อ
มี
หกสี่ศูนย์ค่ะ
หกร้อยสี่สิบค่ะ
ฝั่งนี้นะคะ
เต้มาถอนตังค์อยู่หน่อยตังค์อยู่ในกระเป๋าเลยตังค์อยู่ได้เลย
หกร้อยสี่สิบแล้วทอนเท่าไหร่อ่ะ
แล้วบ้านนี้มีอะไรบ้างคะ
ปลาแอลกอฮอล์
กุ้ง
หกสี่ศูนย์ก็ทอน
กุ้งหนึ่ง
หอยแครงหนึ่ง
กุ้งแคง
สามหกศูนย์
กั้ง
ปูม้า
ปูม้ากั้ง
หอยนางรม
สามหกศูนย์
ด้วยหอยนางรม
ค่ะ
สามร้อย
ปูม้ากั้งใช่ไหม
ปูม้าอย่างเดียวค่ะ
ใช่ไหมได้สี่ถุงใช่ไหมตัวเอง
ใช่ค่ะ
แบ่งก่อนตังค์ตกไปสามยี่สี่ยี่สี่ยี่สี่สามร้อยสี่สิบ
ต่อไป ต่อไปของผู้ชาย
สามร้อยสี่สิบนะสามร้อยหกสิบ
อันนี้ค่าของสามร้อยสี่สิบ
สาม
อันนี้รวมทะเลไม่ใส่ปลาร้าปลาร้าครับ
สามร้อยสี่สิบ
เราอยู่ร้าน
แล้วถ้าเกิดว่ามันคนคนนิดหนึ่งอยู่ในกระมังเป็นไรไหมเนี่ยตอนนี้เป็นไรไหม
สามร้อยสี่สิบเป็นสี่ร้อย สี่ร้อยกับอีกหกร้อย
ไม่กินเลยใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึง
กับอีกหกร้อยนะคะ
อืม
เอามะนาวไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
ไปแล้ว
ครับผม แม่ค้าก็หอยนี่แหละ
อ๋อใหญ่กว่าหอยแมงคาคือหอยแครงนี่นะอ๋อครับ
ชัวร์
เจ๊เบียร์ไม่มีหอย
มันต้องใหญ่กว่าของมัน
แต่วันนี้เจ๊ไม่ไม่แดงนี่ไม่ค่อยแดงเนาะ วันนี้วันนี้มันไม่ค่อยแดงเท่าไหร่เจ๊เอาสุกนิดนึง
อะ ไม่อืม
สุกไปหน่อย
มันจะสุกนิดนึง
ป่าค่ะไม่ได้สุกไปหน่อยคือลวกนานไปหน่อยค่ะ
เอาลวกน้ำไปหน่อยนึงอ่าจ
<laughs>
ริงๆแล้วถ้าออกแดงๆนะมันจะแซ่บเลยมีเลือดนิดนึง
ใช่ ไม่ล้าไม่เผ็ดเผ็ดได้นิดหนึ่งนะเผ็ดนะ ไม่ล้าทำให้ได้แต่ไม่เผ็ดไม่ทำนะ
<laughs> ไม่เผ็ดยำไม่เป็น
<laughs>
ใจ
เออวันนั้นใครว่ายำไม่ล้าไม่ใส่พริกตายหาเลยกูทีนี้
ก็เป็นรอยแก้วเลย
เป็นไอ้นี่
ขนมหวาน
กั้งลอยแก้ว
<laughs> กั้งรอยแก้วไปเลย
โอ้ปวดประสาทเลย กินอะไร กินยำอ่ะจริงๆมันต้องเก๋
เขาสั่งให้ลูกเขาหรือเปล่า
ไม่ได้โอ้บางทีเด็กกินเผ็ดพี่โจ
เหรอ หอยแครงนี่ต้องทั้งเปลือกนะ
ใช่เปลือกค่ะเปล่าค่ะขี้เกียจแกะ
<laughs>
<laughs>
อ๋อนี่มันมันไม่ใช่ครึ่งใช่ไหมคือทั้งทั้งทั้งลูกเลยทั้ง
แต่เรานี่เราทำให้เป็นอย่างนี้
หอยแครง
แกะให้เป็นอย่างนี้
อ๋อเออเออให้มันอ้าให้มันอ้า
คือทำให้เป็นอย่างเงี้ยเวลาหอยแครงมันจะน่ากินเห็นไหมเวลามันคลุกเคล้าอ่ะน้ำยำมันเข้าไปอยู่ในเงี้ยคือมันไม่ได้เปลือกเกินความสามารถมนุษย์ใช่ไหมพี่
ให้มันอ้าก่อน ใช
จ่ริงๆถ้าให้เหลือแต่ตัวมันก็ไม่น่ากิน
แค่เอาลิ้นไปดูดแค่นั้นเอง
ใช่โว้ย
<laughs>
เห็นภาพเลยค่ะ
ไม่ใช่ เอาก็นี่ไงพอมันอ้าแล้วนะเออนะน่าทานนะ
ตอนนี้พี่อยู่ตรงตรงร้านเจ๊เบียร์ค่ะ
เอาทวงตังค์เจ๊เบียร์ค่ะ เป็นใส่จาน
วันนี้มีครบนะกุ้งกั้งหอย
จ้าจ้า ต่อได้
กุ้งหอยปูปลามาครบเลยเอ้ยไม่มีแต่ปลานะฮะ
จ้าดิฉันขอขายแป๊บแป๊บหนึ่ง
เปิดขายแชร์ขายแป๊บอ้าว เอาเข้าไป
สิเป็นเท้าแชร์ก็ต้องสตรองจ้ะ เหลือเป็นแม่ค้ายำมาสตรองหรือยัง
ว้าย
อือหือ
ฉันเป็นคนที่นี่มากเลยนะ
เจ๊รวมมาเลยนะ
อุ้ยขอโทษปากร้านเป็นคนไม่กันแน่กันแหน่ใคร
วันนี้เจ๊ไม่ได้แต่งหน้านะ เดิมๆนะฮะ
เจ๊ได้เวลาจะกลับบ้านแล้ว
ครับผม
ช่วยเจ๊
เร็ว
มารอเจ๊ตั้งแต่บ่ายสองแล้ว
เออย้ำยังไงย้ำไม่รู้สึกผิดอยู่นั่นแหละ
แต่ก็ยังรอต่อไปอ่ะแล้วช่วยเจ๊ต่อไปด้วยเห็นป่ะเนี่ย
เนี่ยร้านใหญ่เนี่ยเขาลำบากต้องมานั่งปั่นที่ให้สาขาที่ก๊อฟ
ฮะฮะ
อีเวน อีเนรคุณ
นี่นี่สาขา
น้องมนนะฮะ
สาขาเซ็นทรัลเหรอ
โอ้ สาขาเซนเจิ้นมาปั่นพริกให้สาขาใหญ่
เอาเอามันใช้กระป๋องเล็กไม่ไหวแล้วอ่ะ
อืมเป็นสายใหญ่เลยอันนี้คือพัฒนาร้านมาอยู่ตรงนี้แล้วอ่าโอเคมาเป็นกล่องนี้โต้รุ่งก็เป็นกระป๋องนี้ได้ไหม
ใช่มันต้องใหญ่จริง
อ่าอ่าอ่า พริกแดงพริกแดงแรงฤทธิ์ เล็กพริกขี้หนูนะฮะ
ๆโอ้โหของใครนี่
มีปลาร้า
อย่าบอกนะว่าของเรานะคุณ
ของลูกค้าบอกไม่เผ็ดไง
เขาบอกว่าไม่เผ็ด
ไม่มันพริกติดหน่อยพี่มันมันเพิ่งปั่นแบบสักๆมันสัก
ระวังตก
เออแล้วมันก็ใส่เพิ่มให้เขาไปทำไม
โอ้เอาไปล้างกระป๋องเลยอ่ะ
พี่พี่เห็นเขาใส่พริกไหม
ไม่ตัดออกไป
ไม่เห็นเบียร์ไม่ได้ใส่นะ
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะไม่เห็นนะไม่มีเห็นไม่เห็นค่ะ
ในเนี้ย ในเนี้ยพี่บอกเขาว่าอ๋อทำใจเถอะมันบอกแล้วว่าเผ็ดกินน้ำนะ
ใช่เจ๊เบียร์บอกว่าถ้าเผ็ดก็กินน้ำเอา
มันเผ็ดที่เบียร์ไง
เอาหัวมุดตู้เย็นด้วย
ทีหลังพี่อย่าสั่งนะไม่เผ็ด
ร้านปิด
ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมคันสั่งมันไม่ใส่พริก
ไม่เต็งแต่ถ้าว่าเต็งเนี่ยเนี่ยมันไม่เผ็ดอ่ะเชื่อน่ะอ่ะเผ็ดไหมน่ะดู ดูพี่เผ็ดตรงไหน
เผ็ดตรงไหน
ตรงไหน
เผ็ดตรงไหน
ตรงไหน
ตรงไหนตรงนั้นนะคะเจ๊
แหมเอาไปคลุกในถังพริก
อืม
พี่ไม่ต้องจ่ายตังค์ก็ได้นะ โอ้ ความจริงตั้งร้านอย่างนี้ก็ดีนะได้พูดคุยกับคนอื่น
นะไม่ร้านเบียร์เนี่ยบอกเลยทุกคนเดี๋ยวเบียร์เปลี่ยนเป็นร้านเล็กนะ
เพื่อ
เป็นร้านเล็กเพื่อเพื่อความทั่วถึง
อ๋อเดี๋ยวเจจะเปิดเป็นร้านเล็กข้างหน้านู้นนะอันนี้คือคำยืนยันนะร้านแบบนี้
เพื่อความ ถึงตัวลูกค้าเบียร์จะไม่อยู่สูงลูกค้าแล้วไม่อยู่สูงลูกค้า
อ่าตรงนี้จะ จะยังปิดไว้ก่อนนะจะขายเป็นร้านเล็กเพื่อให้เข้าถึงกับ
ถ้าเห็นยังเวลา
กับอ่าแฟนคลับแล้วก็ลูกค้าของเจ๊นะตรงนี้ครับบรรยากาศโดยรอบนะ
มันห่างนะ คุยกันนะหมดถ้าอยู่ข้างล่างมัน แต่นี้พูดกันเลยเลย
ง่ายกว่า
ใกล้กว่ามันกว่าลูกค้ามาช่วยงานได้ด้วย
นี่ครับ
เห็นไหมเห็นไหม
ตรงนี้จะมีรถไฟวิ่งนะตรงนี้ครับ
พี่เลยมานั่งร้องแต่บ่ายสองมานั่งช่วยงาน
สำหรับ เพื่อนๆ
ตอนไลฟ์
ที่เข้ามาชมคลิปบอกว่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนนะบอกแล้วหลายครั้งนะว่าติดสถานีรถไฟนี่คือคำยืนยันนะ
มาจากที่ไหน
รถไฟวิ่งมาแบบนี้นะ ก็ สถานีรถไฟประจวบเลยนะ ถามได้เลยฮะว่าร้านเจเบียร์คนละยำอยู่ไหนรู้จักกัน
ไม่เผ็ดจ้ะ
ทั้งจังหวัดนะเขารู้จักเจ๊นะครับ
เจ๊อะไรคะ
บรรยากาศดีนะติดริมทางรถไฟด้วยนะ นี่ครับ
อ่ะมาต่อไปบ้านนี้
นี่ค่ะ
เมื่อกี้แบงค์พันอยู่
มากั้งสอง
สองใบเนี่ย
เอาเอาทีละอย่าง
มาก้างสองนะ
เอาเอาทีละอย่างดีกว่า
น้อยเลยรีบมา
หมากั้งสอง
มาก้างสองนะก็มันดีไว้ร้านเล็กนี่
เนาะ
อืม
<laughs> มองดู
เจ๊ก็ชอบนี่
มองดูแบบ
เออแล้วดีมันดูแบบสนุกดี
อยู่ร้านใหญ่เหมือนอยู่ไกลกันมากเลยอะ
ใช่แล้วอยู่ร้านใหญ่คือบางทีเข้าใจไหม
แล้วยิ่งคนยืนรอแล้วแบบว่าไม่ได้
เราต้องวางของแบบอลังใช่ถ้าไม่อลังดูไม่น่ากินเพราะ
อลังมาก
ครับ
ฉะนั้นพอทำร้านแบบนี้ปุ๊บกระทัดรัดระวางไม่ต้องเยอะแต่เอาให้เต็มไม่พอเอามา
เห็นแล้วเหงื่อแทนเจ๊
พอหมดก็มาเติมอย่างนี้ไงเจ๊เบียร์ใช่ป่ะ
เติมเอามาเติม ใช่ แล้วร้านใหญ่ถ้าดูร่อยหรอไม่น่ากินด้วย
อ่า
ใช่ครับ
ต้องวางให้ของเต็มอยู่ตลอดไม่งั้นแบบดูไม่น่ากินเลย นี่ เผ็ดไปกินสไปซ์เอานะโอ้โห
ดูดิ
กินสไปไม่ได้มันเผ็ดต้องน้ำเปล่า
เออพูดสไปซ์
น้ำแกลลอนหนึ่งเลยเอาไม่อยู่อ่ะ
ถ้าเผ็ดต้องกินนม
อ่ะแล้วแล้วพอพอดูว่าเผ็ดมากกินได้แต่จริงๆพอมันเผ็ดแล้วมันอร่อยมันแซ่บ
อือหือ
พี่โทษนะ
นัว
อย่ามาเตะเบะปากไปเอามะนาวมาเดี๋ยวนี้
มะนา ว
นั่น
<laughs>
เทมาเลยเจ๊
แล้วผักชีผักชีอ่ะอ๋อผักชี ชีแยกนะ
มันไม่ได้เผ็ดอะไรขนาดนั้นเชื่อเบียร์เชื่อเบียร์
ก็จริงๆมันสีแดงเฉยที่มันไม่
สี
หน้าเบียร์
เผ็ดนะ
สีสี
เป็นคนตอแหลเหรอ
น้องชายบอกว่าใช่ นี่น้อง
นะ
<laughs> อันนี้เรียนมาด้วยกันนะ
ชาย น้องชายบอก
ห้องเดียวกันด้วย
ตอนแรกให้น้องชายพามาบอกไปทำไมไม่อร่อย
อีเวน
อันนี้ อันนี้อันนี้อะไรนะเจ๊ม้าอะไรนะ
ก็เลยบอกว่าไม่ได้ เพื่อนบอกว่าอร่อยมากต้องมา
เจ๊อยู่ตรงนี้มีมัดไปละ
นี่ร้านเซินเจิ้นร้านใหญ่เขาบอกว่าขโมยมาขโมยมะนาว
เจิ้น
ขโมยหมดแล้ว
เขาแล้ว
ได้แล้วค่ะ
ฮะ
นี่มะนาวสวยมากเลย
ร้านใหญ่เขาบอกว่าอย่าขโมยของเขาเยอะ
ม้ากั้งสองม้าปลากรอบสอง
ร้านเซินเจิ้นนี่เจีย
มากั้งสอง
อันนี้อันนี้ปูจืด
อ๋อร้านก๊อฟอ่ะร้านสนเจนคือร้านก๊อฟ
เจ๊บอกจืดเจ๊เอา
ใช่อันนี้ร้านเซินเจิ้น
อันนี้ก๊อฟเจ๊เบียร์คนละยำจริงๆอยู่ด้านนู้นนะร้านนู้น
วันนี้วันนี้เป็นร้านเล็ก
แล้วเขาให้กินตาเจเจ๊ทำไมเนี่ย
วันนี้เจ๊ไม่ได้ขาย
เราจะเป็นร้านเล็กเหมือนเดิมค่ะร้านเล็กแต่หัวใจใหญ่เหมือนเดิมเนาะ
อันนี้ม้ากั้งนะคะ
จ้า
ช่ำๆ
อ๋อร้านเล็กแต่หัวใจใหญ่เหมือนเดิมนะฮะสำหรับเจ๊เบียร์คนละยำนะ
แล้วก็หน้าใหญ่เหมือนเดิม
บรรยากาศคล้ายๆกับซาเล้งนะยำซาเล้งซึ่งกับใคร
ดูตั้งแต่
สเล้งเอาเดี๋ยวเอาพรุ่งนี้เอาสเล้งไปล้าง
แค่ไหนแม่นางมา
แค่ไหนคะเจ๊
อ๋อเอาซาเล้งออกมาโชว์ด้วยนะ
สอง เอาเอาหนึ่งพยุงก็ได้ นั่นแหละพอ
เอามา
นั่นแหละประมาณนั้น
กี่ถุง
สองถุง
เจิ้นอันนี้เป็นร้านสนเจิ้นเหรอเจ๊เบียร์
ร้านนั้นเซินเจิ้นแต่แม่ค้าไม่เจิ้นไง
เจนนะจ๊ะนะคะเจนจริงนะจ๊ะ
มาแล้ว
โอ้ไม่ใช่ยังไม่แต่งหน้า ยังเซินเจิ้นอยู่
วันนี้เจ๊วันนี้เจ๊เจ๊ไม่แต่ง
อย่าใช้ว่าไม่แต่งหน้าเบียร์ยังไม่ได้อาบน้ำค่ะ
เจ๊ไม่
อืม
เจ๊หนังยาง
ไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่เช้าเจ๊นะ
เดี๋ยวเรียกคุณผัวเดี๋ยวเรียกคุณผัวลงมาดูหน้ามันกัน
อืม
นั่นไงล่ะเพจใช่ไหม
ไม่เผ็ด
ไม่เท่าไหร่นะ
แซ่บ
ไม่เท่าไหร่ค่ะ
ตักหืนนิด
เจ๊การันตีว่าไม่เท่าไหร่
อืมเอาติดถุง
น้ำฝนสาด
ไม่เป็นไรค่ะ
น้ำแบบนี้
มาปลากรอบสองขอเผ็ดไม่เยอะนะคะ
เจ๊บอกเผ็ดไม่เยอะก็
ลงมาบากรอบ
มาดิแม่นางเขาบอกอยากเห็นหน้าผัวจ๋า
มาเร็วนั่งบวมอยู่ในรถนั่นแหละ ที่จะโกงแชร์แล้วนะ
หยาบคาย
ไม่มาคงแชร์
มันบอกไม่มาโกงแชร์แล้วนะจะมาไหม
นี่นะคะ
เร็ว ถึงมันจะเป็นร้านเซินเจิ้นก็มาหามันหน่อยแล้ว
เจ๊เบียร์นี่ขึ้นกล้องนะ ตัวจริงกันในกล้องเหมือนกันเดะเลย
ครับ
ทำไมคะยังไง
เหมือนกัน
ยังไงเหมือนกันเดี๋ยวพูดดิ
สวยเหมือนกัน
อ๋อเออเอายาอะไรเพิ่มอีกอย่างครับพี่
เออ ค่ะ
<laughs>
ค่ะ แล้วก็น้ำยำสิบนะคะ
นั่งดู
น้ำยำเปล่าๆสิบ
น้ำยำ
เจ๊หอมแขกเราหมดอ่ะ
มีเปล่า
ปกติปกติเจ๊ไม่ขายหรอกอันนี้เขาอันนี้เฉยๆ
น้ำยำใส่ถุง
อืม
หอมใช่ไหมจ๊ะ
หอมแขกค่ะ
จ้าหาให้นะ
แต่น้ำยำขวดพวกนี้เจ๊จะเริ่มทำนะสำหรับคนที่ค้างๆเห็นเจ๊ประกาศนะครับ
วันนี้ไปรู้
อ๋อแล้วมาเปลี่ยนใส่
น้ำยำที่เคยค้างๆก็จะเคลียร์ให้หมดนะ
ดีได้โอกาสมาเลย
อ่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เคลียร์ให้หมดเลยนะเจ๊นะ
พรุ่งนี้ค่ะ
ครับ
ป๋าไม่ต้องกิน
ส่งถึงบ้าน
ไปกู้เงินเข้ามาแล้วได้ได้เงินทำแล้ว
แป๊บนึง
จริงเหรอ
ไม่เผ็ดน้อย
<laughs> ล้อเล่นนะ ไปคู่เงินกันมาแล้ว
สนุก
ไปกู้เงินเข้ามาแล้วเดี๋ยวทำให้
เดี๋ยวเพื่อนก็เชื่อนะ
แป๊บนึงป๋าจะได้พักด้วย
เจ๊
แป๊บนึงเดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วค่ะแป๊บนึงเดี๋ยวได้กลับบ้าน
เจ๊มีวันหยุดวันเดียวเหรอเจ๊
อะไรคะ
มีวันหยุดวันเดียวเหรอ
หนึ่งอาทิตย์จะมีวันหยุดวันจันทร์ค่ะแต่อันนี้คือไปหยุดแบบพักสมองรีแลกซ์มากเลยว่า
วันจันทร์วันจันทร์
ดีแล้วดีแล้ว
เนาะ ไปนู่นนั่นนี่ไปเล่นบีทอผู้ชายมั่งเลยว่ากันไป
เห็น น่าน
ใช่ต้องมีบ้าง
มีตลอด
เอาเหรอ
เต็มสต็อก
เลิศเลิศ
<laughs>
เจ๊น้ำยำที่ค้างนี่ไปถึงเป็นพันไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไม่ไม่ไม่กะไม่ได้เลย
คือ ส่วนผสมเราจะทำสดๆคือทำน้ำยาไปเราไม่รู้ว่าว่ามีกี่ขวดนะแต่ว่าเราเก็บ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 คนที่โอนมาให้
เออ
คือเราทำไว้อะเหมือนว่าอ่าที่เบลโพสต์ว่า
ครับ
ถึงวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
คือเราจะทำให้ส่วนที่ว่าลูกค้าเข้ามาแล้วมีหลักฐานแล้วโอนมาให้เรา เราไม่รู้ในกรณีที่ว่าลูกค้าน่ะเขา อ่ามันจะมีนะบางทีลูกค้าก็โอนมาโอนมาเราไม่ได้พูดกับหมายความว่าโอนมาเองเราไม่ได้ง้อให้คุณโอนนั่นไม่ใช่แบบนั้นถ้า
แต่สลิปไม่ได้โอน
ครับ
เปรียบอีกความหมายหนึ่งคือคุณโอนมาน่ะ เหมือนคุณรีบโอนมาน่ะเข้าใจไหมแล้วเราก็ไม่รู้ว่าว่าเขาโอน
อ่า
คือเข้าใจไหมเหมือนคนใครใครอ่ะพูดได้ตรงตอนนั้นใครก็อยากกิน
ครับ
พอพูดโพสต์ปุ๊บโอนปั๊บอ้าวหาใครโอนวะ
อ่าอ่า <laughs>
อืม
คืออะไรเช็คไม่ได้เลยทีนี้แต่
อืม
สลิปไม่ได้ให้มา
แต่ตอนนี้ก็เคลียร์แล้วใช่ไหมคือเราโพสต์ไปเลยว่าใครที่ว่า
ค่ะ
อันนี้บ้างคือให้ยืนยันมายืนยันตัวตนมา
เขาเขาตั้งร้านเซินเจิ้น
ทีเบียครับผมเห็นร้าน พี่ออยออฟเขาเขาทำเป็นบัตรสมาชิกไอ้บัตรอะไรตัวแทนนะครับเคยเห็นไหมโพสต์ล่าสุดอ่ะ
อันนี้
เขา ไม่
เขาจะทำเป็นเหมือนบัตร
ทำทำแบบเบียร์ไม่
บัตรตัวแทนอ่ะคือมีไอดีไลน์มีชื่อมีอะไรเงี้ยอ๋อ
คือ เบียร์ไม่ได้เบียร์ไม่ได้เดินทางสายนั้น
ขอเป็นมะม่วง
เบียร์เกิดมาจากร้านยำ
อ๋อครับ
เบียร์เป็นแบบ ระบบครอบครัวแบบชาวบ้าน
อืม
เบียร์ไม่ใช่ธุรกิจโรงงาน
อ๋อ
เบียร์จึงไม่มีความเชี่ยวชาญเบียร์บางทีก็มีเผาบ้างมีโง่บ้าง
ครับ
ถูกไหม
ขึ้นไปกิน
ครับ
มีผิดพลาดบ้างและบ่อย
กรุงเทพ ใช่
ครับ
เพราะเบียร์ไม่ได้เชี่ยวชาญทางด้านโรงงานเบียร์ไม่เคยมีสมองเกี่ยวกับการธุรกิจแบบนี้
อืมอืม
มันมาไวเนาะ
มันยิ่งใหญ่ขึ้นเองโดยโดยที่ลูกค้ามันเยอะขึ้น
มันมาไวมาก
ครับ
นั่นเองเบียร์ไม่ได้เต็มพร้อม
บอกเลยว่าพร้อมเลย
เอ่อจริงๆแล้วเจตนาของออยออฟอาจจะทำแบบว่าเหมือนกับตัวแทนนะเป็นบัตรสมาชิกคือนี่คือตัวแทนนะมีอะไรก็คือรับผิด
แต่แต่ละที่แต่ละ
แต่ก็เก่งถ้ามันออ
ชอบได้
ที่เขาจะจะ
ยทำงั้นนะมันก็เป็นเออเป็น
อ่า
ทำไม่เหมือนกัน
ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นออยน่ะ
ครับ จะมีจะมีนี่นะจะมี ไอ ดี ไลน์มีเบอร์โทรของเขาเป็นบัตรเหมือนบัตรบัตรพนักงานเลยอ่ะเป็นตัวแทนยำถ้ามีอะไรก็คือเขาตามได้อ่ามีอีเมลมีอะไรทุกอย่างเลยนะฮะถ้าเกิดใครมีปัญหา
เจ๊ทำแบบพอตัว
อ่าเจทำแบบคนละสไตล์
พอ อย่าบอกว่าไม่อย่าบอกว่าพอตัวก็โดนก็เราก็โดนว่าว่าทำอะไรเกินตัว
เออเมื่อกี้มันยังบินวนเวียน
ครับ
ทำอะไรเกินตัวคือเราสงสารนั่นมากกว่า
ครับ
สงสารคือเขาหิ้วยำอ่ะ
อ่า
เราได้ไหมก็ถามว่าหิ้วยำอ่ะเปรียบเสมือนอีกอย่างหนึ่งคนมาซื้อของเราเยอะ
ครับ
พี่โจฝากเพื่อนมาซื้อยำขี้เกียจมาแต่ฝากให้มึงไปซื้อยำร้านเจ๊เบียร์ให้หน่อยดิ
อ่า ฝากกันหน่อยครับ
เออแต่ฝากหลายคนนั่น
ครับ
แต่เราก็ขายปกติ
ใช่เราก็ได้ราคาเดิม
เบียร์ขายราคาเดิมไม่มีส่วนแบ่งใดๆทั้งสิ้น
อ่า แต่คนหิ้วยำก็อาจจะบวกไปแปด
ก็ได้เป็นคนหิ้ว
คนที่ได้คือคนหิ้ว
สิบบาทเจ็ดสิบบาทอ่าค่าน้ำมันเขาเรียกค่าน้ำมัน
ไม่รู้ว่าหิ้วยำ
ใช่
นะครับ
คืออะไร
การหิ้วยำก็คือฝากซื้อหน่อยอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ฝากซื้อแล้วเขาก็เขาก็
แต่เราก็เขาก็
ใช่
จะมีค่าเสียเวลา
เสียค่ารถให้เราอะไรอย่าง
ใช
เสียค่ารถให้เขานั่นเอง
นี้ใช่ไหม่
เราก็ดีใจเขาว่าเอาของเรา
ครับ
ก็เลยบอกว่ายุ้ยอยู่นี่
ไปเผยแพร่ให้ที่อื่น ได้รู้ได้เห็น
แต่เพื่อนที่กรุงเทพเขาก็บอกเขาก็ฝากพี่แม่เบียร์ว่าฝากหิ้วหน่อยที่ก็คือหิ้วคืออะไรพี่
อ๋อโทรมาแล้วบอกว่ายุ้ยอยู่ บอกว่ายุ้ยอยู่นี่ไง
หิ้วเลยวะ
ไม่รู้ไงเออไม่รู้เรื่อง
อืม
คือฝากซื้อ
ว่าหิ้ว
อ๋อ
ไง
ใช่แต่เรา
ฝาก
ฝากซื้อแล้ว
ก็ซื้อ
ซื้อค่ะ
เราก็อย่างอย่างสมมติว่าคุณจะซื้อกี่ถุง
แต่เราก็ภูมิใจนะที่ทำให้แบบว่าเออ
อ่า
เป็นแนวใหม่ธุรกิจแนวใหม่
ประจวบประจวบมันเป็นเมืองใหม่ที่แบบคึกคักขึ้น
เออแต่เราไม่รู้ไงเราเราไม่
ก็คือช่วยค่าน้ำมันรถ
มาได้นะนะ
ใช่ครับใช่
เราไม่ได้คิดว่าจะ
เขา
จริง
ไปทำแต่ว่าซื้อ
ไหนเขาจะมารออย่างเงี้ย
ขนาดมารอกินพี่หนูรอกินหนูรอสามชั่วโมง
ข้าวโพดสี่นะคะ
เชื่อเถอะ
เลย
เดี๋ยวสักพักมันก็จะบอกว่าเอามะม่วงให้มันทีไปเอาให้มันเลยแล้วกัน
อยากให้คนประจวบบางทีเข้าใจบ้างอย่างงอน
อืม
อย่างงอนอย่าน้อยใจ
ครับ
เขาไม่ได้งอนหรอกมั้งเขาคงแบบว่าเขาไม่มีเวลามารอ
เบียร์เกิดประจวบเบียร์ก็ตั้งตายประจวบนะ ทำไมถึงคิดแบบนั้นเราว่าเบียร์ไม่ไม่ไม่เอาคนประจวบมา
อืม
ค่ะได้ค่ะ
เบียร์ก็ขายเหมือนเดิมปะวะ
แต่เขาไม่เข้ามาเองอะนะ
เออเราไม่เข้ามาอ่ะ
เขาไม่เข้ามาเองไงเจเบียก็เป็นคนเดิมนะฮะจริงๆแล้ว
โอเคค่ะ
แต่ละคน
เหมือนเดิม
เจ๊เจ๊
ครับผม
ม้ากั้งสองเท่าไหร่คะ
มากั้งมากั้งสองร้อยหกสิบเป็นเท่าไหร่สามร้อยยี่
สาม
เฮ้ย
ใช่
ร้อยยี่
ใช่ยี่สอง
สามร้อยยี่ร้อยหกสิบสองก็สามร้อย
สามสองศูนย์
ม้าปลากรอบสอง
ม้าปลากรอบสอง
มาประกอบแปดสิบบวกเฮ้ยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยพอ เป็นสองร้อย
ข้าวโพดสี่
ข้าวโพดไม่คิดค่ะ ก็ถ้าข้าวโพดมันนันแยกมันต้องคู่กันอยู่แล้วถูกไหม
คือไม่เจ๊เจ๊เขาเพิ่มข้าวโพดนะคะเพิ่ม
เอาเพิ่ม
เพิ่มข้าวโพด
เพิ่มข้าวโพดสี่ทุกอย่างจะมีให้หมดแล้ว
อ๋อเพิ่มข้าวโพดสี่ถุงใช่ไหมเอา
อืม
ถุงละยี่เอาถุงละสิบบาทพอจบปึ้งไป
แล้วก็น้ำยำสิบถุง
ถุงละสิบเป็นบวกสี่สิบ
แล้วก็
น้ำ
น้ำยำยี่สิบบวก
น้ำยำ น้ำยำยี่สิบ
ยี่สิบเท่าไหร่สองสิบยี่สิบสองร้อยไหมสองร้อยสิบ
ค่ะสองร้อยเป็น
อ่ะหนูลืมใส่พริกเลยไหมไอ้ สองสิบยี่สิบสุดสุดคูณมีสุดคูณนะเจ๊
เจ็ดร้อยหกสิบนะคะเจ้านี้นะคะ
เออ
เจ็ดหกศูนย์ค่ะเจ๊
อ๋อนี่เครื่องคิดเลข
เจ๊เจ็ดหกศูนย์
เจ็ดหกศูนย์อ่ะคุณ
สามสองเอ่อสองสี่ศูนย์ค่ะ
ตอนสองสี่
อ่ะคุณพี่
สองสี่ศูนย์ค่ะ ป้ากลับบ้านแล้วเถอะป้า
โทษ เดี๋ยวเข้าไปพี่
<laughs> ไม่ถึงแสนเลยอยู่ในนั้นไม่ถึงแสนหรอก
อืมอืม อืมเมา
สองสี่ศูนย์นะคะเอาสี่ศูนย์ไปก่อนค่ะเหลือสองนะคะ
เป่าไปเล็กๆตัวนี้เท่าไหร่พี่โจ
<laughs>
เจ๊แบงค์ร้อยเจ๊หายอ่ะ
นี่ตัวเอง
ไหนสองกุ้งสองกั้งสอง
อ๋อนี่นี่นี่
เจ๊น้ำยำยี่ไว้ได้กี่วันอ่ะ
ให้แช่เย็นนะ
อืมต้องแช่
เมื่อกี้สี่ศูนย์เอาไปสิบสอง
สักสามวัน
ต้องแช่เย็น
นะคะครบนะคะ ขอบคุณค่
สามวัน
แต่อันนี้ใส่มะนาวแล้วน่าจะไม่ถึงอาทิตย์อ่ะ
ะ ลูกค้าผู้มีอุปการะคุณนะคะ
ไม่ถึงอาทิตย์ใส่มะนาวแล้วไม่ถึงอาทิตย์
เจ๊กระเป๋าคืนที่เดิม
วันสองวันได้ใช่ไหม
นี่
นะคะ
ได้ใช่ไหมวัน
วันนอนได้เชื่อหนูเถอะพี่ไม่พี่ไม่ไม่ถึงหรอก
อ๋อเขาก็วันสองวันไม่ถึงหรอกไม่ถึงก็กินแล้ว
เชื่อหนูแป๊บเดียวแหละเกลี้ยง
สองสามวันกำลังแซ่บ
คือหัวเจ๊เบียร์เถอะ
เนาะทำไม ต้อง
<laughs>
เอ่ออันนี้อันนี้ของใคร
เม่งรับทรัพย์เลย
อันนี้อะไรใครบ้างคะ แครงของใคร
ของพี่ตา เอ้ยปูมา
อันนี้เท่าไหร่นะ
ปูจืด
นี่บรรยากาศของ
ปูจืดมีไหม
ไม่มีค่ะ อันนี้น้ำยำ
ทำน้ำยำด้านนู้นแล้วก็ทำให้คนหิ้วยำนะ
ปูม้า ปูม้าอีกถุงหนึ่ง
นี่ครับ
แกงมาด้วยทำแล้วใช่ไหม
แครงของพี่เขา
เออ
อ๋อ
เอาแครงกับอะไรคะ
แกงกุ้งกั้ง
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับร้านเจ๊เบียร์คนละยำกับบรรยากาศ
แครง
อันนี้คือทำไว้
กับการเข้าถึงแฟนคลับแบบเล็กๆแบบนี้นะสำหรับวันหยุด
น้ำย
ลูกค้าช่วยขาย
ที่เจ๊ประกาศนะ ว่าเป็นวันหยุดนะจริงๆแล้วก็
ำขาดแต่น้ำยำอ่ะเจ๊
ไม่ได้หยุดนะทำให้กับคน
แต่น้ำยำยัง
หิ้วยำแล้วก็ทำให้กับ
เราเรามาละลองคราวนี้เราไม่
แฟนคลับนะ
น้ำย
นะครับ
เราได้แวะมา
แต่ไม่ได้เปิดขายหน้าร้านเท่านั้นเองนะฮะอันนี้คือหลักฐานว่าเจ๊ไม่ได้ขายนะครับ
เจ๊เบียร์
และการทำไปด่าไป
มาตั้งนาน
นี่ครับ
นะคะ
ำสาม
อุ้ยไปตรงแม่ลีน่าโต
ไม่ได้ขายนะ ร้านยันแม่สีเขียวไม่ได้ขายครับผม
แม่ลีน่าลาว ผักปูม้าใช่ไหม
ค่ะมาค่ะแล้วก็น้ำยำ
รักทุกคนที่กด
น้ำ
อีก
ติดตามครับ
ยำกี่ถุง
เจ็ดค่ะ น้ำยำสิบเพิ่งได้สาม
สวัสดีครับ